โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ตลาดทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะเราอยู่ในเกม JUMP Assemble กันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเกมนี้มาบอกเพื่อนๆเนาะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยทาง store ไทยเนี่ยเขาเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ แสดงว่ามีโอกาสที่จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาในส่วนตัวของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมาบอกด้วยว่าเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะครับ เกม JUMP Assemble เนี่ยเป็นเกม MOBA บนมือถือ 5 vs 5 ให้คิดซะว่ามันคือตัวของ ROV Mobile Legends หรือว่า Honor of King อะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมเอา gameplay มาให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกัน แต่ว่าในส่วนตัวของทีเด็ดหรือว่า Signature ของตัวเกม JUMP Assemble เนี่ย ก็คือเขาเอาตัวละครเนี่ยมาจากในส่วนตัวของ Jump ซึ่งลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์แท้จากชูเอชะเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 8 เรื่องนะครับ ก็คือตัวของMask and Muscle ใช่ไหมนะครับ มหาเวทผนึกมาร นารูโตะ วันพีซ ดราก้อนบอล บลีชเทพมรณะ ดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ Undead Unluck ปัจจุบันเนี่ยตัวละครยังมีแค่ 8 เรื่อง แต่ตอนที่จะเปิด Open Beta จริงๆเนี่ย เหมือนเขาจะเอา Hunter x Hunter มาด้วยมั้ง ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องมาลองดู แต่ปัจจุบันมี 8 เรื่องนะครับ และขอย้ำว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้จากชูเอชะเลยนะครับ พัฒนาโดยค่ายDNA ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขออภัยด้วย น่าจะเป็น DNA ค่ายจากญี่ปุ่นนี่แหละ แต่ว่ามีการเปิดทดสอบรอบแรกในประเทศฟิลิปปินส์ นะครับ แล้วรอบ2เนี่ยนะครับ ทดสอบอยู่ไต้หวัน มาเก๊า ฮ่องกง แล้วทดสอบรอบ2เสร็จ แม่งประกาศเปิดในตัวไต้หวันเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็น วันที่เท่าไหร่นะครับ ของไต้หวันเนี่ยประกาศเปิดเป็นประเทศแรกเลย แล้วก็ในส่วนตัวของแบบว่าประเทศไทยเนี่ยจะเปิดเป็นโซน Southeast Asia นะครับ ปัจจุบันเนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วเฉพาะ iOS ว่ะ ปกติการลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนอื่นๆเนี่ยจะเป็น Android ใช่ไหมถ้าเป็นเกมเนี่ย Android จะเปิดลงทะเบียนก่อนเลย แต่ว่าล่าสุดเป็น iOS เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนแล้ว และก็แซมแซมนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีภาษาไทยหรือเปล่า แต่ว่าในตัวของลงทะเบียนอ่ะมันมีภาษาไทยอะไรประมาณนั้นก่อนที่เราจะไปดูแล้วกัน เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม JUMP Assemble อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า JUMP Assemble ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับ โอเคมา ตัวเกมเนี่ยนะครับสังเกตเนาะก็คือจะเป็นซีรีส์นะครับ ตัวของการ์ตูนเลยจากฝั่งญี่ปุ่นนั่นเองเนาะก็คือมาจากสำนักชู ตัวของสำนักพิมพ์ชูเอชะเนาะหรือว่าจัมนั่นแหละนะครับเนาะเพราะว่าจัมเนี่ยเขาเป็นค่ายลูกของชูเอชะก็จะมีหลักๆปัจจุบันมี 8 เรื่องนี้นะครับก็ Undead Unluck ใช่ไหมดาบพิฆาตอสูรใช่ครับแล้วก็บลีชเทพมรณะดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะนะครับมหาเวทผนึกมารแล้วก็ Mask and Muscle นั่นเองเนาะตัวเกมเนี่ยอย่างที่บอกครับคือมันคือ PVP แบบ ตัวของ MOBA บนมือถือเลยก็ให้คิดซะว่ามันคือ ROV แต่จากที่ผมทดสอบมารอบแรกเนี่ย นะครับ อันนี้พูดตามตรงเลยทดสอบรอบแรกเนี่ยตัวเกมเนี่ยยังออกแบบมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ เปิดทดสอบในฟิลิปปินส์เนี่ยประมาณ 6 เดือนก่อนมั้งนะครับ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเล่นไปแล้ว frame rate มันไม่ดีนะครับ แบบมันเหมือนไม่เชิงกระตุกกระตุกอะแต่ว่ามันดูขัดตา แล้วก็ map เนี่ยใหญ่เหมือนกับ LOL Wild Rift นะครับ มันก็เลยดูแบบเฮ้ย มันดูขัดตานิดนึง แต่ว่าตัวเกมอะเล่นง่ายเหมือน ROV คือมันเล่นง่ายมากนะครับ ตัวเกมเนี่ยคือเขาไม่ได้แบบทำให้มันเหมือน LOL Wild Rift นะ แต่ตัวเกมค่อนข้างเล่นง่ายมากๆ แล้วกลายเป็นว่ามันก็สนุกได้ แต่อย่างที่บอกถ้าจะเทียบกับ ROV ในปัจจุบันนะ ก็ค่อนข้างยังห่างชั้นกันในเรื่องของภาพความลื่นไหลหรือว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเอฟเฟกตัวละครหรือว่าอะไรเนี่ยไอเทมเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยก็สู้ได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกมอย่างที่บอกครับ มาจากซีรีส์การ์ตูนเลยต่างๆนานาเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวละครมีการแบ่งคลาส คลาสเนี่ยเริ่มต้นจากสีขาว สีม่วง สีทอง สีแดง แต่ละคลาสราคาไม่เท่ากัน อย่างเช่นตัวนี้นะครับโนบาระเนี่ยเป็นตัวละครที่ เป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงเนี่ยราคามันจะประมาณ พันกว่าๆประมาณนี้ แล้วก็ตัวละคร ตัวของอิชิดะอย่างเงี้ยอย่างเช่นเมงูมิเมงูมิตัวนี้ เมงูมิเนี่ยเป็นตัวที่มันไม่เชิงแจกฟรีนะครับ มันเป็นตัวสีขาวราคาประมาณ 700ประมาณนี้นะตัวโนบาระนี่สีม่วงนะครับ ก็ราคาประมาณพันกว่าๆนะ ประมาณพันกว่าๆจำไม่ได้ซาสึเกะเป็นตัวสีทองที่แจกฟรี แต่ว่าตัวละครสีทองตัวอื่นๆเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้ทันจิโร่เนี่ย ถ้าเป็นในตอนทดสอบรอบแรกราคา 3,000 ทดสอบรอบที่ 2 ราคา 6,000 นะครับ ประมาณนี้ ตัวละคร tier สูงสุดคือสีแดง มีตัวละครเดียวคือตัวของมินาโตะหรือว่าพ่อนารูโตะนั่นเอง เป็นตัวละครแจกฟรี ยังไม่มีตัวอื่นที่เป็นสีแดง เพราะฉะนั้นเกมนี้แบ่ง tier ตัวละคร สีขาว สีม่วง สีทอง สีแดง แล้วความเก่งของมันอะแตกต่างกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมเนี้ยมันจะไม่ใช่เปิดกาชาหรือว่าซื้อ skin เหมือนเกมอื่น แม่งมีเปิดกาชาตัวละคร skin ก็มีเหมือนกัน แต่ว่า skin เนี่ยไม่ค่อยส่งผลอะไรมากเอฟเฟกไม่ได้เยอะเวอร์วังอลังการ แต่เรื่องของตัวละครมีผลอย่างเช่นนารูโตะ ตัวของ โกคูแล้วก็ตัวของลูฟี่3ตัวนี้ตัวละครร่างเด็กเนี่ยนะครับ อย่างเช่นโกคูจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าธรรมดานะครับ แล้วก็ลูฟี่จะเป็นตัวละครเกียร์หนึ่งธรรมดา นารูโตะจะเป็นร่างเด็ก ตัวพวกนี้จะเป็นสีม่วง ราคาพันกว่าๆแต่มันจะมีร่างที่เป็นร่าง2ของเขา อย่างเช่นลูฟี่เกียร์3 โกคูซูเปอร์ไซย่า2นะครับนารูโตะร่างโตหรือว่าวายุสลาตันอย่างเงี้ยตัวละครพวกนี้เป็น tier สีทองแม่งเปิดได้จากกาชาเท่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นความเก่งกาจของแต่ละตัวละครต่างกันเยอะมากอันนี้พูดตามตรงเลยต่างกันเยอะแต่จะมีบางตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเว่อร์ๆแปลกๆอย่างเช่นลูฟี่ร่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็เก่งนะครับเก่งมาก damage แรงแบบเว่อร์ๆเลยอย่างเช่นนารูโตะร่างเด็กอย่างเงี้ยโอ้แยกร่างได้เยอะกว่าร่างโตอีกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวของโกคูร่างหนึ่งเนี่ยผมมองว่ามันยังสู้ร่างซูเปอร์ไซย่า2ไม่ได้นะครับเนาะหลักๆคือจากประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความพิเศษของเกมด้วยเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวอันนี้คือเราจะไม่อวยเนาะแล้วก็อันนี้คือรูปแบบการเล่นใช่ไหมอย่างที่บอกรอบแรกเนี่ยผมค่อนข้างขัดใจอยู่หลายมุมนะแต่พอมาเป็นในส่วนตัวของการทดสอบรอบ2เนี่ยโอ้โหเขา scope map ให้มันเล็กลงนะครับแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นกลายเป็นว่ามันสนุกแล้วก็ภาพเนี่ยดูดีขึ้นแบบรู้สึกเห็นได้ชัดเลยว่าเล่นแล้วสนุกมากๆแต่กำลังจะคิดว่าการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยอาจจะปรับให้มันดีกว่านี้ตัวละครอาจจะเยอะกว่านี้อย่างที่บอกครับตัวละครบางตัวได้จากอีเวนต์ฟรีอย่างเช่นซาสึเกะได้ login วันที่2ฟรีมินาโตะทำ quest 7 วันได้ฟรีแล้วก็ตัวของแฮนค็อกนะครับ แฮนค็อกโบอาแฮนค็อกเนี่ยได้ฟรีเหมือนกันวันที่ 7 แต่ว่าสามารถซื้อได้แต่ผมแนะนำว่าเอาฟรีเถอะตัวน้องไม่ค่อยเก่งมากนะอันนี้พูดตามตรงเลยคิดว่าน่าจะเก่งกว่านี้แต่แบบมันเป็นตัวละครสายเวทที่ตีใกล้อะแล้วต้องการปัจจัยหลายๆอย่างผมมองว่าน้องไม่ค่อยเก่งอะแต่แบบใครอวยก็เล่นนะครับโนบาระนี่ก็เก่งเวอร์เหลือเกิน <laughs> ตัวแม่งราคาโคตรถูกแต่แบบตบได้ทุกตัวนะครับบางตัวอิชิดะตัวแจกฟรีอย่างเงี้ยยิงทีตายหาทั้งทีมไอ้เหี้ยก็แรงเกินนะครับบางทีตัวละครบางตัวแม่งไม่มีสมดุลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกความมันเนี่ย ของเกม MOBA เนี่ยนะครับความสมดุลเนี่ยก็โยนทิ้งไปซะนะครับความไม่สมดุลเนี่ยเลือกเล่นเอาฟรีเซอร์เป็นตัวละครที่รอบแรกทำมากากมากเปิดตัวรอบ2 rework ตัวละครใหม่กากเหมือนเดิม <laughs> กากเหมือนเดิมแม่งเอ้ยชีวิตเป็นตัว carry นะที่โจมตีเป็นเวทแล้วมี skill CC แต่ระยะมันแปลกๆอ่ะมันเล่นแล้วสู้ตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยค่อนข้างเก่งอยู่นะครับตัวละครที่ไม่เหมือนจะเก่งก็เก่งอะไรประมาณนี้นะครับนะหลักๆอย่างที่บอกมี skin ด้วยแต่ว่า skin ส่วนตัวผมอะมองว่า มันหาไม่ยากเท่าตัวว่ะเพราะว่าบางตัวละครมันต้องเปิดกาชาหาจริงๆแล้วก็มันจะมีการให้ซื้อตัวละครด้วยแบบสุ่มอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าต้องไปรอดูตอนเปิดเกมจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ย JUMP Assemble ของไต้หวันมาเก๊าฮ่องกงเนี่ยเขาประกาศอย่างเป็นทางการรอบแรกอ่ะบอกว่าจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 มีนาคมเดือนนี้นะครับแต่ว่าผมไปดูล่าสุดเขาเปลี่ยนวันใหม่เป็น 28 มีนาคมนะไต้หวันฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ JUMP Assemble อันนี้คือเปิด Open Beta เลย รอบแรกเปิดฟิลิปปินส์แล้วก็เปิดทดสอบรอบ 2 คือไต้หวันนะครับมาเก๊าฮ่องกงแม่งเปิดจริงเลยแสดงว่าเขาทำ research มาแล้วว่าคนประเทศนี้น่าจะเล่นเยอะ แล้วก็ล่าสุดครับเผื่อใครไม่รู้พิมพ์คำว่า JUMP Assemble เนี่ยนะครับ เข้าไปในตัวของ iOS หรือว่า iPhone เนี่ย ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ว แต่ว่า Android ยังลงไม่ได้ สังเกตมีภาษาไทยนะ มีภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เราอาจจะได้เล่นตัวของ JUMP Assemble เนี่ย ที่เป็นโซน C เร็วๆนี้เหมือนกัน แต่ว่าน่าจะหลัง 28 มีนา ผมคิดว่า 28 มีนาเปิดทดสอบแล้ว แล้วเขาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย แล้วผมว่าถ้าถามผมนะ ผมว่าน่าจะประมาณเดือนแบบพฤษภาคมอาจจะเปิดทดสอบของเซิร์ฟโซน Southeast เราโซนไทยอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เร็วสุดก็เมษานะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นพฤษภา น่าจะทดสอบแล้วก็เปิดเนี่ย น่าจะเป็นมิถุนา อันนี้คือเดาเอานะ เพราะว่า JUMP Assemble เนี่ยเปิดตัวของไต้หวันเร็วมาก คือทดสอบเสร็จปุ๊บประกาศเปิดเลย แสดงว่ากระแสของไต้หวันคือดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือเปิดตัวอย่างเป็นทางการของจริงแล้วคือ JUMP Assemble ของไต้หวันเนี่ย 28 มีนาคมนะครับ ก็เหลือระยะเวลาอีกประมาณ 24 วัน แล้วก็ตัว gameplay เนี่ยเป็นประมาณไหน อันนี้เป็นการทดสอบรอบ 2 แล้วนะครับ ตัวของ gameplay มันน่าจะลื่นไหลพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมเอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีแล้วกันว่าอ่ะเนี่ยคือการทดสอบรอบ 2 ถ้าใครไปเห็นการทดสอบรอบแรกอ่ะ มันจะรู้สึกแปลกๆ ภาพมันไม่ค่อยลื่นไหลอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะตัวนี้คือเซนิสึใช่ไหมครับ เป็นจากซีรีส์ดาบพิฆาตอสูร ซึ่งโมเดลเกมเนี้ยทำสวยมาก แล้วก็อย่างที่บอกครับตัวละครเซนิสึเนี่ยเป็นตัวสีม่วงนะ เห็นไหมกรอบเนี่ยมันบอกความเก่งของตัวละครคือมันไม่ได้บอกความเก่งอ่ะ มันบอกความแพงของตัวละคร อย่างที่บอกตัวละครสีขาวก็ถูก ตัวละครสีม่วงก็แพงขึ้นมาอีก ตัวละครสีทองก็จะแพงขึ้นไปอีกใช่ไหมตัวสีแดงอ่ะมีแค่ตัวเดียวคือแจกฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้การันตีความเก่งกาจอะไรมากมาย แต่มันการันตีความแพง แต่ส่วนตัวก็คิดว่าเรื่องของสีเนี่ย มีผลอยู่นะครับ แต่ว่าบางตัวก็กากนะแต่บางตัวก็เก่งเกินนะ ตัวละครเนี่ยผมว่าแม่ง โคตรแบบเซนิสึนี่คือแบบตัวมันเก่งอะ่ะ มันฟันธรรมดาแล้วมันสามารถ dash ฟันจุดๆๆๆได้เหมือนมูลาดอ่ะแล้วก็มันมี skill พุ่ง dash พุ่ง dash พุ่ง dash อ่ะ คือตัวละครเขาผมมองว่า ผมลองเล่นแล้วอ่ะคือเก่งมาก ไม่ว่าจะเล่นป่าหรือว่าไปเล่นเลนเนี่ย ผมว่าน่าจะตึงอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้คือตัวของ gameplay อ่ะเดี๋ยวลองดูไป
自分が
อ่ะ สังเกตว่าตัวนี้มันจะมีชาร์จไฟฟ้าเห็นไหมครับ มันจะมีชาร์จไฟฟ้าของเขาคือใช้ skill มันก็จะได้ชาร์จไฟฟ้า แล้วมันเอาไป combo กับ skill อื่น ไป combo กับ skill อื่นนะครับ
雷
โอเค
霹靂一閃。
เกมนี้อย่างที่บอกเนาะว่า blue buff red buff ก็เหมือน ROV เลยนะครับ ประมาณนั้น dash ฟันกด skill 2เป็นการเหยียบพื้นสร้างไฟฟ้าแล้วก็ slow อีกฝ่ายใช่ไหมครับ แล้วก็เซนิสึอ่ะมันจะมีการโจมตีธรรมดาที่แบบมันสามารถพุ่ง dash ได้ สังเกตเมื่อกี้เขาโจมตีธรรมดาแต่มันเป็นการพุ่งหาศัตรูอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมี skill ที่ตีธรรมดา 1 2 3 4 แล้วก็ฟันรัวๆจุดๆๆๆด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องอัพ ultimate ก่อนหรือเปล่านะ เหยียบพื้นไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ dash ไป โอเค สังเกตภาพนี่คือดีกว่าเดิมนะ ตอนแรกคือแบบโอ้โหไม่ไหวนะครับ โอเคฟันนะครับ เหยียบพื้นสับ dash ไปแล้วก็ฟันตีทำเนี่ย skill นี้แหละคือการโจมตีธรรมดาที่มันน่าจะต้องใช้ skill 2ก่อนมันถึงสามารถโจมตีแล้ว dash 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 ฟันหลายๆคนเห็นปุ๊บไอ้เหี้ยมูลาดที่ว่าชัดเจนครับคล้ายๆแต่ว่าตัวละครของเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกมี dash แต่ว่าไม่ ได้แบบว่าติด stun เห็นไหมนะครับแล้วก็ skill เหยียบพื้นเนี่ยมันเป็นการ slow เฉยๆแต่ไม่ถึงขนาดแบบว่า หายตัวเหมือนมูลาดใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นมูลาดเนี่ยใช้ skill ที่มันเป็นสไตล์อ่ะตัวละครเราจะหายไปแว็บหนึ่งแต่ว่าของเซดิสึมันจะเป็นการเหยียบพื้นเฉยๆแล้วก็ slow แต่ว่าข้อดีของเซดิสึคือเห็นไหมครับการใช้ skill 2เนี่ยแล้วโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะเหมือน skill ultimate ของมูลาดเลยที่มันฟันรัวๆจึ๊ดๆๆๆมันเป็น skill passive ของเขาแล้วก็ skill ultimate เนี่ยมันจะเป็นการชาร์จจืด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 แล้วก็พุ่งเข้าไปฟันนะครับมันจะไม่เหมือนมูลาดซะทีเดียวแต่คล้ายๆแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่ะอันนี้ ultimate ครับเป็นการชาร์จนี้แล้วก็ฟึบเข้ามาฟันเข้าไปแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็จะเป็นแบบจืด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 เหมือนมูลาดนั่นแหละนะครับประมาณนี้เนี่ยตีธรรมดาแล้วก็ฟัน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  mechanic ก็น่าเล่นนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ตัวที่แบบ skill แปลกๆ แยกลงแยกล่างนารูโตะอะไรอย่างเงี้ยบีดไอตัวของอิจิโกะอย่างเงี้ยอิจิโกะนี่คือมีแปลงร่างครับ คือมีตีธรรมดาพอแปลงร่างแล้วเรายังอยู่ในร่างบังไคแล้วเราก็สามารถตีต่อได้ แล้วเราสามารถใช้แบบไอตัว ซันเงสึคือฟันชวดเข้าไปแล้วก็กลับมาเป็นร่างเดิมคือแบบหลาย ๆ ตัวละคร mechanic มันก็แบบตามอนิเมะเลยนะครับบอกเลยว่าสุดเหมือนกันก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนะครับ ทางตัวของ store ไทยเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับขอย้ำ iOS เท่านั้น Android ยังไม่มีกำหนดการนะแล้วก็เปิดตัวเนี่ยของโซน C เนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศว่าจะทดสอบวันไหน แต่ว่าถ้าเป็นตัวของไต้หวันมาเก๊าฮ่องกงเนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 มีนาคมนี้อีกประมาณ 24 วัน เดี๋ยวพาไปเล่นไต้หวันนะครับ ก็หลักๆคือจะประมาณนี้ละกันเนาะก็ใครชอบเนี่ยรอเล่นได้ง่ายๆเลย มันก็เป็นเกม MOBA บนมือถือนั่นแหละ แต่ว่า IP หรือว่าตัวละครของเขาเนี่ยมันจะเป็นในส่วนตัวของจากอนิเมะของญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ จากสำนักพิมพ์ชูเอชะเนาะหรือว่าจะจำนั่นเองเนาะนะที่เป็นต้นสังกัดนะครับ แล้วก็ขอย้ำเป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ หวังว่าเปิด Open Beta ของไต้หวันเนี่ยผมอยากให้ gameplay มันลื่นไหลกว่านี้นะครับแล้วก็หลาย ๆ อย่างอยากให้ scope ให้มันแบบค่อนข้างโอเคกว่านี้เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเพิ่งเปิดทดสอบมา 2 รอบแล้วก็เปิดจริงเลยเดี๋ยวต้องมาลองดูแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ